สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ซีรีส์ Minecraft 100 วันในโหมด Creative ค่ะ ก็สำหรับใน part นี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้ชีวิตตั้งแต่วันที่ 52 จนถึงวันที่ 100 ในโหมด Creative นั่นเองนะคะ ซึ่งในโหมด Creative ในครั้งนี้นะคะ เราได้ทำการปรับเวลาในเกมให้เร็วขึ้น 3 เท่า โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันวันที่ 52 จนถึงวันที่ 55 นะคะ เริ่มวันมาบุ๋มก็ทำการสร้างน้ำตกเพิ่มเติมในเมืองของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปทำการสร้างบ้านหลังใหม่เพิ่มในเมืองของเราอีกค่ะ นั่นก็คือเป็นบ้านไม้ แล้วไม้หลังนี้ไม่ธรรมดายังไงรู้ไหมคะ เพราะว่าบ้านไม้หลังนี้เป็นบ้านไม้แนวเอาชีวิตรอด แต่ว่าเอาจริงๆนะบุ๋มค่อนข้างสร้างมั่วมากๆนะคะสำหรับหลังนี้คือไม่มีแบบในหัวเลย ใช้วิธีการทุบๆสร้างๆไปเรื่อยๆนะคะ ดูอย่างหลังคาตอนนี้สิคะทุกคนที่เห็นใน timelapse นี้คือบุ๋มสร้างเป็นอีกแบบนึงไงแต่ว่าพอคิดไปคิดมาบุ๋มก็ทุบออกอยู่ดี ก็นั่นแหละค่ะก็เป็นบ้านไม้ธรรมดาทั่วไปนี่นะคะทุกคนไม่ได้พิเศษอะไร <laughs> เกิดจากความคิดไม่ออกของบุ๋มเองว่าจะทำอะไรดีใน 100 วัน ซึ่งบอกตรงนะคะว่าในซีรีส์นี้บุ๋มค่อนข้างคิดไม่ค่อยออกเยอะมากนะคะทำให้มันอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องกันมากเพราะว่าบุ๋มไม่มีเวลาเล่นด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรด้วยนะคะทุกคนก็นั่นแหละ ก็เลยเป็นสาเหตุที่บุ๋มลงคลิปช้าสักนิดนึงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ นี่เห็นไหมสร้างเสร็จออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคนก็เป็นบ้านไม้ที่มีฟาร์มข้าวหน้าบ้านด้วยนะ เพราะว่าเราอยากให้มันแบบตรงคอนเซปต์กับการเอาชีวิตรอดมากที่สุดนั่นเองนะคะ ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลย หลังจากทำฟาร์มข้าวเสร็จบุ๋มก็มาต่อด้วยการทำไฟหน้าบ้านกันสักนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าไฟริมทางนั่นแหละ แล้วพอทำอะไรที่บ้านหลังนู้นเสร็จแล้วนะคะ บุ๋มก็แวะมาตกแต่งบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นก็คือเป็นบ้านโมเดิร์นริมเขาของเรา ซึ่งบุ๋มยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะ ก็เลยแวะมาตกแต่งกันสักนิดสักหน่อย ก็เป็นการตกแต่งแบบมั่วๆนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวทุกคนค่อยไปดูรีวิวตัวเต็มที่บุ๋มจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นการดูแบบผ่านๆไปเอานะคะ มาต่อกันวันที่ 59 จนถึงวันที่ 61 นะคะ บุ๋มก็ใช้เวลาในการทำบ้านผึ้งนั่นเองนะคะ ทุกคนใช่ฟังไม่ผิดคือบุ๋มได้ไปเห็นภาพใน IG มาได้แบบอุ้ยผึ้งเนี่ยมันเอามาทำเป็นบ้านได้นะ บุ๋มก็เลยเอาลองมาทำดูนะคะ ก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ซึ่งผึ้งของบุ๋มนี่ก็อาจจะไม่ใช่ผึ้งที่เหมือนของแท้มากสักเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ก็น่ารักดีนะ ถ้าหากใครอยากให้สอนสร้างก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวว่างๆอาจจะสอนสร้างกันก็ได้เนาะ แล้วบุ๋มก็มีการ adapt ใช้พวกแถบดอพวกอะไรอย่างนี้มาทำเป็นเหมือนมีหนวดอะไรอย่างนี้ให้มันเหมือนผึ้งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะทำปีกด้วยนะ คือแบบผึ้งตัวนี้ครบองค์ประกอบมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วข้างในตัวผึ้งบุ๋มก็ได้ทำการตกแต่งเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นเหมือนบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถขึ้นไปนอนบนนี้ได้เลยนะคะ เรียกน้องว่าบ้านผึ้งน้อยเนี่ยค่ะทุกคน โอเค พอสร้างบ้านผึ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็รู้สึกเบื่ออีกแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยทำการบินหาอะไรทำสักหน่อย แล้วก็ได้มาเจอสิ่งนี้ค่ะ ก็คือเป็นประตู Nether ร้าง บุ๋มก็เลยทำการตกแต่งอะไรให้มันดูแบบดูดีขึ้นสักนิดสักหน่อยนะคะ พอตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็ได้ใส่ของเข้าไปในกล่องเพิ่มด้วยนะคะ ทุกคนทำให้มันแบบเอ้ยกล่องนี้มัน OP มากๆเลยนะอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเอา map ของบุ๋มไปเล่นชีวิตรอดก็เถอะนะ <laughs> พอเราทำการซ่อมประตู Nether ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็ได้เดินทางต่อไปอีกสักนิดนึง แล้วเราก็ได้มาเจอกับหมู่บ้านนั่นเองนะคะ พอเจอหมู่บ้านปุ๊บบุ๋มก็ได้ไอเดียอีกแล้วนะคะ ทุกคนนั่นก็คือการทำซูเปอร์มาร์เก็ตในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ <laughs> ก็เป็นการทำซูเปอร์มาร์เก็ตที่ออกแนวจะมั่วๆนิดนึงนะคะทุกคนแต่ก็นะมันก็ได้แหละ มันก็เข้าธีมกับหมู่บ้านนะมั้งคิดว่านะ คือบุ๋มเคยทำโรงพยาบาล เคยทำโรงเรียนมาแล้วเหลือแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่นะคะที่ยังไม่ได้ทำก็เลยมาทำตรงนี้กันเลย ก็ออกมาถือว่าใช้ได้เลยมั้ง ใช้เวลาในการทำก็หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 62จนถึงวันที่ 66 กันเลยทีเดียว แต่ถ้าหากเป็นเวลา Minecraft ทั่วไปมันอาจจะไม่นานขนาดนั้นก็ได้เนาะ แต่คือบุ๋มเซตให้มันเร็วขึ้นถึง 3 เท่าไงคะทุกคนมันก็เลยดูนานนั่นเองทำโครงทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะทำการใส่ป้ายหน้าร้านเข้าไปด้วย ซึ่งก็เป็นป้ายที่บุ๋มทำมั่วๆอีกแล้วนะคะทุกคนคือแบบอันนี้คือไม่ได้มีความออกแบบมาก่อนเลยไม่แต่นิดเดียวนะคะ <laughs> ตามคอนเซปต์อะเนาะมันก็ต้องมั่วเพราะว่าเราคิดไม่ออกนะคะทุกคนแล้วก็มีการปักไฟหน้าร้านให้ดูสว่างน่าเข้ามากขึ้นด้วย หลังจากสร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แน่นอนว่าธรรมเนียมของเราก็คือการต้องทับคิวเพื่อกลับบ้าน พอมาถึงที่บ้านนะคะ บุ๋มก็ไม่ได้รอช้าบุ๋มรีบวิ่งไปเพื่อทำอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะคะทุกคนหรือว่าคอนโดเอ้ยเรียกว่าคอนโดดีกว่าแต่ว่าคอนโดมันต้องมีหลายชั้นกว่านี้มั้ยไม่แน่ใจแต่บุ๋มสร้างทั้งหมด3ชั้นนะคะ ก็ แบบอยู่ดีก็ปิ๊งขึ้นมาเลยอะพอมาถึงบ้านปุ๊บบุ๋มก็รีบแบบมาทำการสร้างเลยนะคะ ก็เป็นการสร้างมั่วอีกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็พอมีภาพร่างๆอยู่ในหัวบ้าง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะอันนี้บุ๋มก็จะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ ขอให้ภาพมันรันไปแล้วกันเนาะ นี่ค่ะทุกคนพอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย มาต่อกันวันที่ 73 จนถึงวันที่ 76 นะคะ บุ๋มก็ใช้เวลาระหว่างนี้นะคะ ในการทำร้านขายดอกไม้ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ เอาไว้ข้างๆกับบ้านผึ้งของบุ๋มมันเองนะ ก็หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบแนวเรียบๆง่ายๆนะคะ แล้วก็มีกระถางต้นไม้อยู่ข้างบนด้วย ให้สื่อถึงว่านี่คือร้านดอกไม้นะอะไรอย่างนี้ <laughs> เป็นดอกไม้สีชมพูอยู่ข้างบน แล้วก็มีการตกแต่งภายในร้านนี้หน่อยนะคะ ด้วยการวางเป็นพวกดอกไม้ต่างๆนานาเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นแคชเชียร์สำหรับคิดตังค์นะคะ แล้วก็ใส่ประตูนี่เลย ออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็มืดกันซะแล้ว บุ๋มก็เลยทำการไปนอนในบ้านผึ้งให้มันเช้าก่อนนั่นเอง มาต่อกันวันที่ 77 จนถึงวันที่ 82 นะคะ ทุกคนอันนี้บุ๋มก็เริ่มมาด้วยการทำเป็นอารมณ์เหมือนกับสิ่งก่อสร้างนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าเราใช้อะไรบ้างในการเอาชีวิตรอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือว่าจะเป็นเตาเผาพวกโต๊ะคราฟอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วที่บุ๋มกำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะคะ แน่นอนว่ามันก็คือกล่องนั่นเองนะ ก็บอกเลยนะคะว่ากล่องนี้เหมือนจะทำง่ายนะ แต่พอทำจริงๆก็แอบยากอยู่สักนิดนึงนะคะทุกคน พอเสร็จจากกล่องแล้วนะคะ บุ๋มก็ไปต่อที่เตาเผากันเลย ก็ในส่วนของเตาเผานี้ถือว่าอยู่ในระดับที่อาจจะยากนิดนึงนะคะ ด้วยความที่บุ๋มสร้างสเกลที่มันเล็กลงมาสักหน่อย เพราะว่าถ้าหากเราจะสร้างละเอียดจริงๆเนี่ยมันก็คงจะต้องใช้ขนาดที่ใหญ่มากกว่านี้นะคะ พอสร้างออกมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วค่ะทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือนมากมายนะคะ แต่ก็เราเน้นว่ามันก็มองให้มันคล้ายๆแล้วกันอะไรอย่างนี้ โอเค พอสร้างทั้ง2อย่างเสร็จแล้วนะคะ อย่างสุดท้ายที่บุ๋มทำก็คือเป็นในส่วนของโต๊ะคราฟมันเองเพราะว่าโต๊ะคราฟคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะคะทุกคน ถ้าไม่มีโต๊ะคราฟนี่คือเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ในส่วนของโต๊ะคราฟต้องบอกว่ายากที่สุดนะคะ ในบรรดาทั้ง3อย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันมี detail ที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าบุ๋มไม่ได้สร้างแบบละเอียดมากนะคะ เนื่องจากว่าบุ๋มลดขนาดมันลงมาเหลือแค่ขนาดแค่8x8เองทุกคนมันก็เลยไม่สามารถสร้างละเอียดได้มากนักเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับทั้ง3อย่างที่บุ๋มได้สร้างมา ในวันที่ 83 นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าบุ๋มใช้เวลาในการทำเป็นทางรอบๆเมืองซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ทำไฟติดริมถนนด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะคะ เรามาต่อกันวันที่ 84 จนถึงวันที่ 86 กันดีกว่านะคะ ทุกคน บุ๋มก็เริ่มด้วยการถางป่าถางหญ้าบริเวณหลังบ้านตัวเองออกทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำเป็นคอกสัตว์นั่นเองนะ เพราะว่าบุ๋มเพิ่งคิดได้ว่าตัวเองยังไม่มีคอกสัตว์ในหมู่บ้านนี้เลย ก็เลยทำการลงมือทำคอกสัตว์เลยนะคะ ทุกคนก็เป็นคอกสัตว์แบบง่ายๆทั่วไปที่ไม่ได้สร้างยากนะคะ ทุกคนแต่ก็เน้นใช้งานซะมากกว่า แล้วภายในนะคะ เราก็ทำการสร้างเป็น4กรงด้วยกัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเลี้ยงสัตว์แออัดจนเกินไปนะคะ ก็เลยใส่เพียงแค่4ชนิดก็พอ ก็ออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละค่ะทุกคนบุ๋มก็อาจจะไม่ได้บรรยายพูดเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตี 3แล้วนะคะทุกคน ในวันที่ 87 จนถึงวันที่ 91 นะคะ บุ๋มก็เริ่มวันมาด้วยการตกแต่งบริเวณคอกสัตว์ของเรานะคะ ด้วยการวางเป็นพวกฟางข้าวนะคะ แล้วก็ทำการทำพื้นที่ตรงข้ามกับคอกเลี้ยงสัตว์ของเรานะคะ ให้กลายเป็นที่เก็บของหรือว่าโรงนานั่นเองนะ ก็สำหรับโรงนานี้นะคะ คือแบบเป็นโรงนาที่อยู่ดีบุ๋มก็อยากสร้างขึ้นมานะคะ ทุกคนตอนแรกไม่ตั้งใจว่าจะสร้างหรอกแต่ก็นะ อยู่ดีก็อ่ะมันควรจะมีนิดนึงอะนะทุกคนก็เลยทำขึ้นมาโดยที่ข้างในเนี่ยบุ๋มทำการใส่กล่องแล้วก็ใส่พวกเตาเผาต่างๆนะคะ เต็มไปหมดเลยบอกเลยว่านี่เป็นการทำโรงนาที่ดูยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วตั้งแต่ทำมานะคะ ปกติคือแบบว่าจะทำวางกล่องแค่นิดเดียวแต่รอบนี้จัดเต็มมากค่ะทุกคน ในวันที่ 92 จนถึงวันที่ 94 นะคะ ทุกคนบุ๋มก็รู้สึกเบื่ออีกแล้วนะคะ ทุกคนไม่รู้จะสร้างอะไรดีรอบนี้ก็เลย หาอะไรทำด้วยการ teleport ไปที่ Stronghold นะคะ แล้วก็ไป The End เพื่อสู้กับมังกรนั่นเองนะคะ สิ่งแรกที่บุ๋มทำตอนที่มาถึงเนี่ยก็คือการคืนชีพมังกรนะคะ ทุกคนนี่เลย มังกรก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มันไม่ได้ยากค่ะทุกคนสำหรับการปลิดชีพมังกรในโหมดครีเอทีฟนะ <laughs> แล้วก็แค่ทำให้ End Crystal แตกทั้งหมด จากนั้นบุ๋มก็ใช้เตียงนะคะในการฆ่าน้องไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันค่ะทุกคนอย่างน้อยก็ได้พักผ่อนขึ้นมานิดนึง นี่ก็เป็นการฆ่ามังกรครั้งที่2นะคะ ตั้งแต่เล่น 100 วันในรอบนี้มาเป็นไงภูมิใจไหมล่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ บุ๋มก็เลยไปตะลุย The End สักนิดสักหน่อยนะคะทุกคนไปตามหา End City กัน ตอนแรกก็ทำการเล่นกับ Enderman ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำจากนั้นก็ลิงนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ เราควรจะไปหา End City นะคะ บุ๋มก็เลยบินไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเจอกับเรือบินนะคะ ก่อนที่จะเจอกับ End City อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ไหนๆก็เจอแล้วขอเซลฟี่หน่อยละกันชวบ โอเค จากนั้นก็ทับคิวกลับมาที่บ้านกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาจนถึงวันที่ 95 กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็บุ๋มเริ่มวันด้วยการ spawn NPC ขึ้นมาค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังไงก็บุ๋มจะจบซีรีส์นี้แล้ว ก็คงจะไม่มีใครอยู่ที่หมู่บ้านนี้ บุ๋มก็เลยเอาพวก NPC นี่ละค่ะมาอยู่ที่หมู่บ้านของเรา พร้อมกับมอบอาชีพให้พวกเขาด้วยพอทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมานอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บุ๋มตื่นเช้ามาอีกทีนึงเนี่ย บุ๋มก็เลยเริ่มวันในการมาถางบริเวณข้างๆบ้านออกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีโปรเจกต์ใหม่ที่อยากจะสร้างก่อนที่จะจบซีรีส์นี้ไปนะคะ นั่นก็คือบ้านน้องหมาแล้วก็บ้านน้องแมวนั่นเองนะ ก็ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็เป็นบ้านน้องแมวสุดน่ารักของบุ๋มนั่นเองนะคะก็ทำมั่วค่ะทุกคนอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะคะ พอสร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการเสกแมวออกมา แต่พอเสกออกมาปรากฏว่าบุ๋มก็เจอแมวตาสีฟ้าล้วนๆเลย แล้วก็เลยไปเปลี่ยนตรง หัวบ้านของน้องให้กลายเป็นตาสีฟ้านะคะ ก่อนที่จะสปาวแมวตัวอื่นมาเพิ่มอีกสักนิดนึง แล้วก็ต่อเติมด้านบนเพิ่มอีกสักหน่อยเพื่อแมวทุกตัวจะได้มีที่นอนนั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายนะคะ ที่เราจะทำในซีรีส์นี้นั่นก็คือเป็นบ้านของน้องหมานั่นเองนะคะ นี่เลยก็บุ๋มได้สร้างเป็นแนวออกแนวโมเดิร์นสักนิดนึงนะคะ ทุกคนตอนแรกคือไม่ได้กะจะทำแบบนี้หรอกแต่ว่าพอทำไปทำมามันก็เอ๊ะอย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำเป็นแนวโมเดิร์นซะเลย เป็นไงบ้านน้องหมาโมเดิร์นแล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยบุ๋มก็ได้ทำการทำเป็นกระดูกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือบ้านของน้องหมาจริงๆนะคะ จะได้ไม่ต้องสับสนจริงๆไม่น่าจะสับสนหรอกเนาะ <laughs> แต่ก็ทำไว้ก่อนก็ดีนะคะ แล้วก็ทำการเสกหมามาค่ะทุกคนนี่เป็นไงน้องหมาของเรามีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วก่อนที่จะออกไปนะคะ แน่นอนบุ๋มก็ต้องนอนกับน้องหมาสักคืนนึงก่อนก็เหมือนกับน้องแมวเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Minecraft Creative 100 วัน หรือว่า Minecraft 100 วันในโหมดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย